ข้างไหนลูก อ่า เป็นนาคทองสำริดเหรียญบาท น้ำเกลือน้ำเชื่อม โอเค อ่า โอเค กิจกรรมต่อไป ครับผม ว่า อ่า ว่าไงลูก
น้ำโซดา
เก่งมาก อ่า โอเค กิจกรรมที่สองเรียบร้อยหรือยัง คนนี้อยู่กลุ่มไหน คนนี้อยู่กลุ่มไหน ไปเข้ากลุ่มตัวเอง
ว่าน้ำอัดลม
อ่า เร่งมือ เร่งมือ กลุ่มไหนยังไม่เสร็จ
ลมเร็ว
วาดก็เป็น
มึงทีมกูเฮ็ดแล้วมึงก็ต้องเฮ็ดบ้าง นี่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 
อ่า ต่อไปขึ้นกิจกรรมที่สาม เด็กๆกิจกรรมที่สามทำยังไง อ่า เงียบก่อน ฟังคุณครูเงียบก่อน อ่า ตอนนี้กิจกรรมที่สามคือ วาดภาพ วาดภาพเราเริ่มจากก่อนผสม เข้าใจไหมลูก สมมุติ เด็กๆเลือกน้ำเกลือ เด็กๆเลือกน้ำเกลือมาวาดในภาพกิจกรรมที่สาม before มีอะไร มีเกลือเป็นกองกองอยู่ อ่า เกลือนะลูกนะ อ่า แล้วก็มี เอช ทู โอ เป็นของเหลวอยู่ในบีเกอร์ ได้เปลี่ยนแปลงเป็นอะไรในบีเกอร์นี้ ข้างในมีอะไรเกิดขึ้น เกลือกับน้ำอยู่อย่างไร นะคะ เกลือกับน้ำอยู่อย่างไร นะลูกนะ ดังนั้นคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะลูกนะ ตรงนี้ มีตัวอย่างให้ดู อ่า นิดนึง อ่าอันนี้คือตัวอย่างของคุณครู มีเกลือเป็นกองกองอยู่ตรงนี้นะคะเกลือเราเรียนมาแล้วอยู่ในรูปของผลึก เป็นก้อนๆเป็นผลึกแล้วก็มีน้ำอยู่ในบีเกอร์ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีเกลือกับน้ำผสมกันอยู่ในบีเกอร์ แบบนี้นะลูกนะแบบนี้นี่คือสิ่งที่ให้ทำในกิจกรรมที่ 3 ฉะนั้นเด็กๆเลือกมาหนึ่งตัวอย่างที่เราคิดว่าเรารู้จักในการทำกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วมาวาดรูปอย่างนี้ อาจจะเป็นอากาศก็ได้มีไนโตรเจนเยอะๆแล้วก็มีออกซิเจนมีคาร์บอนไดออกไซด์มีอะไรต่างๆแล้วก็ผสมกันได้อะไรเป็นอากาศอย่างนี้เป็นต้น อ่าโอเคไหมลูกใครไม่เข้าใจถามใครไม่เข้าใจถาม อ่าเข้าใจแล้วลงมือทำลงมือทำ อ่ะก่อนอื่นตัดสินใจตกลงกันก่อนในกลุ่มว่าเราจะเลือกสารละลายตัวไหน แล้วก็เอาสารที่มาผสมกันได้ตัวนั้นมาอ่ะเร็วๆค่ะลงมือปฏิบัติ อ่ะกลุ่มนี้ได้อะไรกลุ่มนี้เอาอะไร เกลือ อะไรคะเกลือเลยใช่ไหมอ่ากลุ่มนี้ได้อะไร น้ำเชื่อมก็คือผสมระหว่างอะไรลูก น้ำตาลกับน้ำโอเคกลุ่มนี้ได้อะไรลูก เลือกอะไรคะเลือกอะไร น้ำเกลือซ้ำแล้วมีคนเอาแล้วน้ำเกลือเอาอันใหม่ อ่าเลือกตัวใหม่ เลือกตัวใหม่เลือกตัวใหม่ กลุ่มนี้ได้อะไร กลุ่มนี้เลือกสารอะไรลูก น้ำเกลือเพื่อนเอาแล้ว ไม่ซ้ำแล้วลูกเลือกตัวใหม่น้ำเชื่อมเอาแล้ว อ่าเลยเลย โอวัลตินอ่าโอวัลตินลองดูว่ามันได้ไหมมีอะไรบ้างมีส่วนผสม ได้ได้ลองดู อ่าวาดมาวาดมา ไหนลูก อ่าในบีเกอร์มันอยู่กันยังไงวาดมาด้วยมันอยู่กันยังไง เออมันละลายยังไงวาดให้คุณครูดูหน่อย กลุ่มนี้เลือกอะไรครับ
น้ำโซดาครับ
กิจกรรมนี้ทำไมยังไม่ตอบล่ะครับ เขาผ่านไปแล้วนะเร็วๆทำเร็วๆกิจกรรมนี้ ช่วยกันช่วยกันดูจากตรงนี้ค่ะดูจากหนังสือเราทองคำบวกเงินแล้วก็มีทองแดงเป็นตัวทำละลายเนี่ยหาซิเพื่อนหาคนนี้หาอันนี้เรียกว่าอะไรชื่อเรียกของเขาชื่อเรียกของเขาว่าอะไร โอเคไหมอ่าเร็วๆ เร็วช่วยกัน ทำก่อนให้มันเสร็จ ไหนลูกกลุ่มนี้ ไหนไหนวาดรูปยังไงกลุ่มนี้เลือกได้หรือยัง น้ำเกลือเอาแล้วน้ำตาลเอาแล้วโอวัลตินเอาแล้ว อ่าเอาอะไรลูก เร็วๆอะไรคะ ฮะ อ่าน้ำโซดาเพื่อนเอาแล้ว กาแฟ อันนี้ล่ะ อะไรลูกวาดอะไรโกโก้ชอบโกโก้ เขาเอาแล้ว โกโก้เอาแล้ว
ไม่รู้เหรอครับ
ไมโลเอาไมโลเอา กลุ่มนี้ ในตัวอย่างที่เราทำนี้ก็มีทั้งหมดนะลูกสามารถนำมาใช้เป็นเป็นตัวอย่างแล้วก็วาดรูปได้นะคะตรงนี้ เออพวกเดียวกัน อ่ะเร็วๆช่วยกันตอบเร็วๆช่วยกันหลายๆหัวตัวเล็กช่วยเพื่อนดูช่วยเพื่อน คนนี้ก็ช่วยกันคิดกิจกรรมที่สามต่อว่าจะทำยังไง เสร็จแล้วก็ลอกลงในสมุดตัวเองนะลูกของใครของเรามาลอกเลยทีละตอนทีละตอน ได้ อะไรลูก น้ำมันปาล์มได้อ่าหนูก็ต้องรู้ส่วนผสมว่าอะไรอะไรก่อน เขียนเนาะ อ่า แล้วในเนี้ยน้ำตาลมันอยู่ยังไงน้ำมันอยู่ยังไงเขียนด้วย
มันเป็นน้ำหล่อง
ใครที่ไม่เข้าใจให้เดินไปดูตัวอย่างข้างหน้าจริงๆน้ำเกลือนี่คุณครูเอาแล้วคุณครูก็ไม่ค่อยอยากให้เอาเท่าไหร่ฮะ เนี่ยหนูมาดูมาดูอ่ะ
ว่าแบบนี้เหรอครับ
ต้องบอกว่าอนุภาคอยู่ตรงไหนนะลูกนะ ต้องบอกว่าอนุภาคของมันอ่ะแทรกอยู่ตรงไหน เนาะ เขียนเนาะ อ่ะเร็วๆค่ะ เอาชาได้ไหมชาผสมกับอะไรชา
ความกลุ่มไหนเอา น้ำเชื่อมค่ะ
ฮะ
ไหนเอาน้ำเชื่อม
แถวนี้แหละมีอยู่เออเนี่ย มันมีหลายอย่างอยู่ลูกตรงนี้ก็ใช้ได้หมด อ่ารีบบันทึกรีบบันทึก อยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้กับหัวหน้าดูกับหัวหน้า